สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูกับข้าวมานำเสนอกันค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่มีกลิ่นค่อนข้างแรงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆบ้านอยู่หน้าซอยเนี่ยจะได้กลิ่นไปถึงบ้านหลังท้ายซอยอย่างแน่นอนค่ะ เวลาที่เราทำเมนูนี้ เพราะว่าวันนี้เราจะทำผัดผักคะน้าปลาเค็มค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีผักคะน้า 200 กรัมค่ะ ปลาเค็ม 50 กรัม แต่ว่าถ้าชอบมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ กระเทียมแล้วก็พริกเนี่ยสามารถใส่ได้ตามชอบค่ะ ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ ส่วนในเครื่องปรุงรสเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรุงรสได้ตามชอบเช่นกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหั่นคะน้ากันก่อนนะคะ คะน้าเนี่ยถ้าหากว่าใบเขาแก่ก็ให้เราเด็ดทิ้งนะคะ อันนี้เราจะแยกใบกับตัวก้านใหญ่ออกจากกันนะคะ เพราะว่าไอตัวก้านใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องนำเขามาปอกเอาส่วนที่เหนียวเคี้ยวยากออกนะคะ แยกใบกับก้านหลักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นตัวใบอ่อนๆกันค่ะ หั่นยังไงก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่หั่นให้เขาเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราผัดเนี่ยเขาจะหดแล้วก็ดูเป็นเศษๆไม่น่ารับประทานนะคะ เมื่อหั่นในส่วนของใบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาหั่นในส่วนของก้านกันค่ะ ก่อนจะหั่นเนี่ยให้เราปอกตัวเปลือกด้านหนาๆด้านนอกเนี่ยที่เขาค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็มีกลิ่นแรงออกนะคะ ปอกให้เห็นถึงเนื้อสีเขียวอ่อนด้านในเลยนะคะ เมื่อปอกเสร็จแล้วก็จะได้ก้านที่เป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ ปอกอย่างนี้ทุกชิ้นเลยแล้วเราก็ค่อยนำมาหั่นกันค่ะ หั่นเขาเป็นชิ้นๆเหมือนเดิมค่ะ เอาตามที่เราสะดวกนะคะว่าจะหั่นแบบไหนก็ได้ หั่นใหญ่หั่นเล็กเอาที่เราชอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำทั้งผักแล้วก็ใบเนี่ยมาแช่ในน้ำเกลือค่ะ การแช่น้ำเกลือเนี่ยก็จะทำให้ตัวผักคะน้าเนี่ยลดความขมลงได้นะคะ เผื่อใครไม่ชอบรสชาติที่มีความขมแล้วก็มีกลิ่นแรงของคะน้าเนี่ยขั้นตอนนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ แช่ในน้ำเกลือทิ้งเอาไว้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังนำผักคะน้าแช่ในน้ำเกลือเนี่ย เราก็ไปทำขั้นตอนอื่นรอนะคะ ต่อมาเราจะสับพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะคะ อันนี้เราสั่งมาจากในแอปสีส้มนะคะ ก็ เราจะมาลองใช้ครั้งแรกเลยค่ะว่ามันสามารถปั่นได้ดีจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ใช้เวลาปั่นประมาณ 10 วินะคะ ก็สังเกตว่าจะละเอียดแบบนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ราคาเนี่ย 100 ต้นๆเองค่ะ ถ้าใครชอบก็สามารถไปตำได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มี เครื่องปั่นแบบนี้ก็ใช้มือสับก็ได้ค่ะ จะสับหรือจะหั่นก็ได้เอาตามที่เราสะดวกนะคะ เมื่อเราทำพริกแล้วก็กระเทียมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้เยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาเค็มกันค่ะ พอน้ำมันร้อนดีเนี่ย เราก็ใส่ตัวปลาเค็มลงไปทอดได้เลยนะคะ เวลาทอดต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ปลาเค็มของเราก็จะ ไม่สุกกรอบดีนะคะ อาจจะไหม้ซะก่อน ค่อยๆแซะเขาออกนะคะ อย่าทำให้แรงเกินไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกแล้วก็ดูไม่น่ารับประทานนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาเค็มของเราเนี่ยจะมีสีเหลืองทองสวยงามค่ะ เมื่อทอดจนปลาเค็มสุกสีสวยดีนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ วันนี้น่ะเราจะไม่ใช้หมดทั้ง 50 กรัมนะคะ เราจะแบ่งครึ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวผัดคะน้าปลาเค็มของเราเนี่ยมีกลิ่นปลาเค็มที่แรงเกินไปนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าใครชอบปลาเค็มมากๆเนี่ยก็สามารถใส่หมดเลยได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องลดอัตราส่วนของพวกเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ไม่อย่างนั้นรสของผัดคะน้าปลาเค็มของเราเนี่ยก็จะจัดเกินไปค่ะ เราเอาก้างออกให้หมดนะคะ อย่าให้มีเหลือ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลากินเนี่ยจะเสียอรรถรสในการกินค่ะ ผักคะน้าที่เราแช่น้ำเกลือไว้จนครบ 10 นาทีแล้วเนี่ย เราก็นำเขามาเทน้ำเกลือออกนะคะ แล้วจากนั้นก็ใส่ตัวเครื่องปรุงรสต่างๆลงไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้เวลาในการผัดตัวผักคะน้าเนี่ยเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะใหม่อีกครั้งค่ะ เราจะใส่น้ำมันที่เราใช้ทอดปลาเค็มเนี่ยแหละค่ะลงไปนิดหน่อย แล้วจากนั้นก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ผัดจนกระเทียมแล้วก็พริกของเราเนี่ยหอมดีนะคะ ผัดจนกระเทียมกับพริกหอมดีแล้วเราก็ใส่ปลาเค็มลงไปค่ะ ใส่ปลาเค็มลงไปแล้วเนี่ยเราก็ยีใช้ตะหลิวเนี่ยยีแล้วก็ สับตัวปลาเค็มให้เขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนปลาเค็มแล้วก็พริกกระเทียมหอมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเร่งไฟเป็นไฟแรงจัดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวผักคะน้าที่เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปค่ะ ผัดต่อนะคะ จนผักคะน้าเขาพอสุกดีนะคะ ผัดจนผักคะน้าสุกดีนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดผักคะน้าปลาเค็มของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมอร่อยมากๆเลย มีความหอมความ นัวของตัวปลาเค็มนะคะ จะทานกับข้าวสวยก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็ดีค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ